Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที กลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ผู้นำธุรกิจรอคอย Ultimate Business Bootcamp for Business Owners and Next Gen Leaders รุ่นที่ 2 ครับ หลักสูตรเข้มข้น 7 สัปดาห์สำหรับผู้นำที่พร้อมฝ่าวิกฤตธุรกิจ เสริมทักษะจำเป็นทั้งกลยุทธ์ การเงินข้อมูล การบริหารคนนะครับนำไปใช้ได้จริงทันที เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจ SME นะครับทายาทธุรกิจและผู้นำรุ่นใหม่นะครับพิเศษรุ่นนี้เรามี Networking กับ A นิ้วกลมด้วยนะครับอ่านรายละเอียดและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mission Academy หรือว่า Line Official at Mission to the Moon ครับ สวัสดีครับ 5 minutes นะครับมาต่อกันที่ตอนที่ 2 ของ 48 Laws of Power นะฮะ กฎข้อที่ 16 Use absence to increase respect and honor ใช้การหายไปเงียบหายไปเพื่อเพิ่มความเคารพและเกียรติยศนะครับการปรากฏตัวมากเกินไปจะทำให้คุณดูเป็นคนธรรมดาและไร้ค่าเมื่อคุณสร้างชื่อเสียงแล้วเนี่ยนะครับการหายไปบ้างจะทำให้คุณเป็นคนพูดถึงและได้รับความชื่นชมมากขึ้น ไดโอเซสนะครับผู้พิพากษาชาวมีเดียสร้างชื่อเสียงด้านความยุติธรรมหลังจากนั้นเขาก็ถอนตัวจากการทำหน้าที่ทำให้ประเทศตกอยู่ภายใต้ความโกลาหลนะครับผู้คนจึงแห่แหนมาขอให้เขากลับมาทำหน้าที่กษัตริย์ให้อำนาจสูงสุดแก่เขาและได้รับความเคารพราวกับเป็นเทพเจ้ากฎข้อที่ 17 Keep others in suspended terror cultivate an air of unpredictability จงทำให้คนอื่นนั้นคาดเดาไม่ถูกสร้างบรรยากาศแห่งความลึกลับคาดเดาไม่ได้นะครับพฤติกรรมที่คาดเดาได้ทำให้คนอื่นนั้นควบคุมคุณได้จงทำตัวเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้เพื่อให้คนอื่นนั้นเสียสมดุลและความหวาดกลัวนะครับบ๊อบบี้ฟิชเชอร์นักหมากรุกระดับโลกเนี่ยใช้พฤติกรรมแปลกๆในการแข่งขัน เวลาเขาแข่งขันนะครับโดยเฉพาะในการแข่งขันชิงแชมป์โลกกับบอริสสปาสกี้นะครับเช่น การมาสายการบ่นเรื่องต่างๆหรือการเดินหมากผิดพลาดโดยเจตนาทำให้บอริสนั้นเสียสมาธิและเกิดความสับสนจนนำไปสู่การพ่ายแพ้ในที่สุดนะครับกฎข้อที่ 18 นะครับ Do not build fortress to protect yourself. Isolation is dangerous. อย่าสร้างป้อมปราการเพื่อปกป้องตัวเองออกจากสังคมการโดดเดี่ยวนั้นอันตรายนะครับป้อมปราการอาจจะดูปลอดภัยแต่การโดดเดี่ยวนั้นทำให้คุณพลาดข้อมูลสำคัญและกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายขึ้นจงอยู่ในผู้คนและอยู่กับพันธมิตรนะครับจินซีฮ่องเต้จักรพรรดิองค์แรกนะครับ แยกตัวออกจากโลกภายนอกด้วยความหวาดระแวงและใช้ชีวิตอยู่ในพระราชวังลับตลอดเวลานะครับทำให้พระองค์ไม่ได้รับรู้ข้อมูลที่แท้จริงและถูกขุนนางที่คิดร้ายบงการในที่สุดกฎข้อที่ 19 นะครับ Know who you are dealing with. Do not offend the wrong person. จงรู้ว่าคุณกำลังดีลกับใครอยู่ อย่าไปสร้างความขุ่นเคืองให้คนที่ผิดนะครับ ผู้คนนั้นแตกต่างออกไป บางคนจะแก้แค้นอย่างรุนแรงจากการถูกดูหมิ่นนะครับ จงเลือกเหยื่อและคู่ต่อสู้ของคุณอย่างระมัดระวังนะครับ พระเจ้าชาแห่งโควาเรสเมียนะครับดูถูกดูหมิ่นเจงกิสข่านซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับทำให้เจงกิสข่านนั้นเก็บความแค้นไว้ลึกๆและเมื่อมีโอกาสจึงบดขยี้อาณาจักรของพระองค์จนสิ้นซาก ข้อที่ 20 นะครับ do not commit to anyone นะครับอย่าผูกมัดตัวเองกับใครนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จงรักษาความเป็นอิสระของคุณไว้ให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อให้คุณเป็นคนที่สามารถควบคุมสถานการณ์ และทำให้คนอื่นต้องมาง้อคุณนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 1 แห่งอังกฤษนะครับ ทรงใช้วิธีทางการทูตกับเจ้าชายและกษัตริย์ต่างๆ ทั่วยุโรปนะฮะ โดยการ พูดคุยกับคนเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ตกลงปลงใจอภิเษกสมรสกับใครเลยนะครับทำให้พระองค์นั้นมีอำนาจต่อรองและรักษาความเป็นอิสระของอังกฤษไว้ได้ อีกตัวอย่างหนึ่งคือ อิซาเบลล่าเดสเตนะครับเป็นผู้ปกครองรัฐเล็กๆในอิตาลีนะครับที่รักษาความเป็นกลางและผูกมิตรกับทุกฝ่ายในสงครามนะครับทำให้รัฐของเธอเนี่ยถูกรอดพ้นจากการถูกยึดครองได้นะครับกฎข้อที่ 21 นะครับ play a sucker to catch a sucker seem dumber than your mark นะฮะหลักการคือไม่มีใครชอบถูกมองว่าตัวเองเป็นคนโง่ เทคนิคคือทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เขาฉลาดกว่าคุณ เมื่อคนอื่นเขามั่นใจแบบนั้นเนี่ยนะครับพวกเขาจะไม่สงสัยในเจตนาของคุณยกตัวอย่างเช่นฟิลิปอาร์โนและจอห์นสแลกนะหลอกลวงนักลงทุนผู้มั่งคั่งในเหตุการณ์เหมืองเพชรปลอมนะครับด้วยการแสร้งทำเป็นชาวบ้านซื่อๆที่ไม่ค่อยจะรู้อะไรทำให้เหล่านักลงทุนผู้ที่คิดว่าตัวเองนั้นชาญฉลาด ลดการ์ดการระแวดระวังลงแล้วก็ถูกหลอกได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะกฎพวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะควรจะไปใช้อะไรมั่วซั่วบางข้อ ผมเชื่อว่าหลายคนไม่เห็นด้วยรวมถึงผมด้วยนะฮะแต่มันคือหนังสือนะ กฎข้อที่ 22 ครับ use the surrender tactic transform weakness into power นะครับใช้กลยุทธ์การยอมแพ้เปลี่ยนความอ่อนแอให้เป็นอำนาจนะฮะเมื่อตอนที่คุณไม่พร้อมอ่อนแออยู่เนี่ยอย่าสู้เพื่อรักษาเกียรติอะไรแบบนี้ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะยอมแพ้ต้องยอม การยอมแพ้ทำให้คุณมีเวลาฟื้นตัวนะครับและกลับไปเป็นผู้ชนะได้ครั้งหนึ่งนะครับ เบรโทรบรัสนะครับนักเขียนบทละครคอมมิวนิสต์นะฮะที่เมื่อถูกคณะกรรมการกิจการต่อต้านอเมริกาสอบสวนเนี่ยเขากลับตอบคำถามอย่างสุภาพและแสดงความร่วมมืออย่างเป็นเต็มที่แทนที่จะโต้เถียงหรือปฏิเสธอย่างที่เพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเขาจะทำซึ่งช่วยให้เขานั้นพ้นจากการลงโทษและยังคงทำงานต่อไปได้ 23 นะครับ concentrate your forces จงรวมศูนย์อำนาจของคุณ จงรวบรวมพลังงานและทรัพยากรของคุณไว้ที่จุดที่แข็งที่สุด คุณจะได้ประโยชน์มากกว่าการกระโดดไปกระโดดมาทำหลายอย่างมากนะฮะกษัตริย์แห่งอาณาจักรวูกระจายกำลังไปทำสงครามหลายแนวนะฮะทำให้ทัพอ่อนแอแล้วก็ในที่สุดถูกโจมตีจนแพ้นะฮะในธุรกิจทางธุรกิจก็เช่นกัน 24 นะครับ play the perfect counter นะฮะ จงเป็นบทบาทขุนนางที่สมบูรณ์ ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยอำนาจการเป็นขุนนางที่สมบูรณ์แบบคือการควบคุมความรู้สึกอย่างแยบยลนะครับ คือ ต้องให้เจ้านายพึงพอใจอ่อนข้อให้ผู้ที่สูงกว่านะฮะและแสดงอำนาจเหนือผู้อื่นอย่างนุ่มนวลและสง่างามนะครับกฎข้อนี้เนี่ยครอบคลุมแนวคิดหลายอย่างเช่นหลีกเลี่ยงการ โอ้อวดนะครับทำทุกอย่างให้ดูง่ายนะฮะรู้จักแบบใช้คำว่าพูดเป็นอ่ะอยู่เป็น ทำตัวเองให้เป็นที่สังเกตเห็นนะครับปรับเปลี่ยนสไตล์ให้เข้ากับบุคคลไม่เป็นผู้แจ้งข่าวร้ายไม่แสดงความสนิทสนมกับเจ้านายมากเกินไปไม่วิพากษ์วิจารณ์ผู้ที่สูงกว่าโดยตรงอย่าล้อเล่นเรื่องรูปลักษณ์หรือรสนิยมไม่เป็นคนขี้บ่นหรือมองโลกในแง่ร้ายรู้จักสังเกตตัวเองควบคุมอารมณ์ปรับตัวเองเข้ากับยุคสมัยแล้วก็เป็นแหล่งรวมของความสุขนี่คือบทบาทของขุนนางที่สมบูรณ์แบบ25นะครับ recreate yourself จงสร้างตัวตนใหม่ของคุณขึ้นมาอย่ารับบทบาทที่สังคมนั้นยัดเยียดให้จงสร้างตัวตนที่น่าสนใจของคุณขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นคนควบคุมภาพลักษณ์นั้นเราจะสังเกตว่านักธุรกิจจำนวนมากยุคนี้ใช้วิธีนี้นะคือไม่เป็นแบบที่สังคมต้องการให้เป็นแล้วก็สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมานะฮะ26 keep your hands clean จงรักษามือให้สะอาดนะครับ คุณต้องดูเป็นเหมือนคนที่มีมารยาทและมีประสิทธิภาพมือของคุณไม่ควรแปดเปื้อนความผิดพลาดหรือการกระทำที่ไม่ดีจงรักษาภาพลักษณ์และชื่อเสียงอย่างไร้ที่ตินะครับ มันเริ่มไม่ดีตรงนี้แหละก็คือ ถ้าจะทำต้องให้คนอื่นทำให้นะฮะ นะอันนี้คือสิ่งที่เขาเขียนไว้นะครับโจโฉแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่สั่งประหารหัวหน้าเสบียงของเขาเพื่อเป็นแพะรับบาปสำหรับการขาดแคลนอาหารในกองทัพทำให้ทหารหยุดบ่นและยังคงความเชื่อมั่นในตัวเขาอีกตัวอย่างหนึ่งคือพระนางคลีโอพัตราที่ทรงใช้จูเลียสซีซ่าและมาร์กแอนโทนีเป็นหมากในการกำจัดพี่น้องและศัตรูของเธอโดยพระนางไม่ต้อง ลงมือทำเองนั่นเองนะครับเรื่องนี้เราก็เห็นเยอะนะโดยเฉพาะในการเมือง 27 ครับ Play on people's need to believe to create a cult-like following นะฮะเล่นกับความต้องการของคนอื่นที่จะเชื่อเพื่อสร้างสาวกเมืองลัทธินะฮะไอ้ข้อนี้ก็ไม่ดีนะฮะ ผู้คนมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะเชื่อในบางสิ่งบางอย่างนะครับจงเป็นจุดรวมของความปรารถนานั้นด้วยการเสนอเป้าหมายหรือศรัทธาใหม่ให้กับพวกเขานะฮะอันนี้ก็เป็นตระกูลคอลทั้งหลายนะฮะมันจะมีแบบคนที่แบบโอ้เราได้รับนิมิตจากเทวดาอะไรอย่างเงี้ยนะใช้คำพูดที่คลุมเครือสร้างพิธีกรรมต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปหลอกคนแบบนี้ไม่ดี ข้อนี้ไม่ดีแต่ก็สามารถทำให้มันดีได้เหมือนกันนะฮะก็ขึ้นอยู่ว่าจะพลิกไปทางไหนนะครับ ข้อที่28ครับ enter action with boldness นะฮะจงทำอะไรด้วยความกล้าหาญนะครับหากไม่มั่นใจในแนวทางปฏิบัติอย่าลองทำความสงสัยของคุณจะส่งผลต่อการลงมือทำความขี้ขลาดเป็นอันตรายจงลงมือทำด้วยความกล้าหาญ เปียโดรอาเรติโนนะครับผู้ช่วย ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในโรมเนี่ยได้รับชื่อเสียงและตำแหน่งงานจากการเขียนบทความโจมตีบุคคลสำคัญในโรมอย่างกล้าหาญนะครับ คือเนี่ยทำต้องทำให้กล้าหาญ หรือว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเรียกร้องตำแหน่งและสิทธิพิเศษที่ดูบ้าคลั่งเยอะมากจากราชสำนักสเปนเพื่อการเดินเรือของเขาแต่ด้วยความกล้าหาญของคำพูดต่างๆเขาได้รับสิ่งที่ต้องการ29นะครับ plan all the way to the end นะฮะจงวางแผนไปจนถึงจุดสิ้นสุดเลยนะครับ จุดจบหรือจุดสิ้นสุดเนี่ยคือทุกสิ่งจงวางแผนไปจนถึงจุดนั้นโดยคำนึงถึงผลลัพธ์อุปสรรคและโชคชะตาที่อาจจะพลิกผันได้ วาเกส นูเนส เด บาโบอานะฮะเป็นนักสำรวจ มหาสมุทรชาวแปซิฟิกนะครับ แล้วเขาก็ไปได้ยินข่าวลือถึงดินแดนทองคำเอลโดราโดนะฮะ แล้วก็ไปขอทรัพยากรต่างๆอะไรมามากมายนะฮะปรากฏว่าดันวางแผนไม่ละเอียดพอนะฮะ ก็ ถูกจับแล้วก็ประหารชีวิตแต่มันดันมีคนที่ไปเรียกว่าชุบมือเปิบนะฮะแล้วก็ชิงความสำเร็จไปได้เป็นต้นนะครับ ข้อที่30นะครับ make your accomplishment seems effortless นะฮะจงทำให้ความสำเร็จของคุณนั้นดูเหมือนไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเยอะชิวๆนะฮะ หลักการก็คือการกระทำของคุณนั้นต้องดูเป็นธรรมชาติและดูง่ายดายความพยายามและการฝึกฝนทั้งหมด เคล็ดลับต่างๆให้ ปิดไปเบื้องหลังนะครับยกตัวอย่างเช่นแฮร์รี่ฮูดินียอดนักมายากลนะฮะทำให้การแสดงของเขานั้นดูเหมือนเป็นเวทมนต์แบบเหนือธรรมชาติเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขานะฝึกหนักมากๆนะฮะ แล้วก็ มีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้นะครับทำให้ผู้คนนั้นทึ่งแล้วก็ยกย่องเขาในฐานะอัจฉริยะ 31 ครับ control the options get others to play with the cards you deal นะครับ จงควบคุมทางเลือกให้คนอื่นนั้นเล่นไพ่ที่คุณแจกให้นะครับ หนึ่งใน deception ที่ดีที่สุดคือการทำให้คนรู้สึกว่าเขามีทางเลือกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทางเลือกเนี่ยคุณเลือกไว้ให้หมดละคือคิดไว้หมดแล้วนะครับ ข้อนี้ก็ต้องระวังนะเวลาไปใช้นะครับพระเจ้าอีวานผู้โหดร้ายแสร้งทำเป็นสละราชสมบัติทำให้ชาวเมืองมอสโกหวาดกลัวและโกลาหลจากนั้นก็เสนอทางเลือกพวกเขาเลือกระหว่างการที่เขาจะหายไปและพวกปล่อยให้พวกเขาเผชิญความโกลาหลหรือเลือกให้เขากลับมามีอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับแน่นอนว่าประชากรเลือกอย่างหลังนะครับทำให้เขามีอำนาจอย่างที่ต้องการโดยไม่มีใครบ่นนะฮะเราเห็นเกมนี้เยอะเหมือนกันนะในการเมืองระดับโลก กฎข้อที่32นะครับ play to people's fantasies นะฮะจงเล่นกับจินตนาการของผู้คน ความจริงมักเป็นเรื่องที่ ไม่สวยงามและไม่พึงประสงค์นะครับ บางทีเนี่ยเวลาเล่นกับจินตนาการของผู้คนเนี่ยคนจะ ชอบมากกว่านะครับเช่น มันมีนักแร่แปรธาตุคนหนึ่งชื่ออิลบรากาดิโนนะครับ ไปหลอกลวงชาวเมืองเวนิสที่กำลังเศรษฐกิจตกต่ำด้วยการเสนอสูตรลับนะฮะในการแปรธาตุธรรมดาให้กลายเป็นทองคำผู้คนเชื่อและลงทุนกับเขานะครับเพราะเขาสร้างความหวังและจินตนาการถึงความรุ่งโรจน์ ในอนาคตให้เห็นภาพได้นะฮะนี่ก็เป็นหลักการของแชร์ลูกโซ่นะฮะเอาไปใช้ในทางที่ผิดก็ผิดเอาไปใช้ในทางที่ถูกก็อาจจะดีได้ กฎข้อที่33นะครับ discover each man's thumb screw นะครับจงหาจุดอ่อนของแต่ละคนนะครับทุกคนมีจุดอ่อน ซึ่งมักจะเป็นความไม่มั่นคงอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้หรือความต้องการที่จะซ่อนเร้นไว้เมื่อค้นพบแล้วเนี่ยคุณจะสามารถใช้มันเป็นเครื่องมือได้แต่ก็อีกข้อนี้ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังโจเซฟดูวีนนะครับนักค้าศิลปะคนดังที่เข้าใจความไม่มั่นคงของอาราเบลล่าฮันติงตันนะครับภรรยาของเศรษฐีรถไฟผู้มั่งคั่งซึ่งมาจากชนชั้นแรงงานและต้องการเป็นที่ยอมรับในสังคมชั้นสูงนะครับเขาทำให้เธอรู้สึกสำคัญและมีรสนิยมทำให้เธอไว้ใจและซื้อผลงานศิลปะราคาแพงจากเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น34นะครับ Be royal in your own fashion, act like a king to be treated like one นะครับจงวางตัวอย่างกษัตริย์ทำตัวเหมือนกษัตริย์เพื่อจะได้รับการปฏิบัติเหมือนกษัตริย์นะครับวิธีการที่คุณวางตัวจะกำหนดว่าคุณจะได้รับการปฏิบัติอย่างไรในระยะยาวการวางตัวเหมือนคนธรรมดาผู้คนก็จะไม่เคารพคุณนะครับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสแม้จะมาจากครอบครัวช่างทอผ้าแต่เขากลับวางตัวและเรียกร้องสิทธิพิเศษต่างๆราวกับเป็นเชื้อพระวงศ์ทำให้ราชสำนักสเปนเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างมากและให้เงินทุนสนับสนุนการสำรวจโลกของเขาในที่สุดแต่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสก็ทำสำเร็จด้วยนะครับ35นะครับโอ้นี่ผมชอบ Master the art of timing จงเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวลานะครับอย่ารีบร้อนการแสดงถึงการขาดการควบคุมตัวเองและการควบคุมเวลานะครับคุณจะดูหล่นไปหมดนะครับ จงทำเหมือนกับว่าคุณรู้ว่าสิ่งดีๆที่คุณต้องการนั้นจะมาหาคุณในที่สุดนะครับโจเซฟฟูเชร์รัฐบุรุษชาวฝรั่งเศสนะฮะในยุคปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยเขารู้จักการปรับตัวให้เข้ากับจังหวะเวลาทางการเมืองเสมอรู้ว่าเมื่อไหร่ควรคอยเมื่อไหร่ควรลงมือเมื่อไหร่ควรซ่อนตัวทำให้เขารอดพ้นจากความวุ่นวายและก้าวขึ้นเป็นตำแหน่งสูงสุดในหลายรัฐบาลนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตอนที่2อย่างที่บอกอีกทีนึงนะว่า ของพวกนี้ หลายอย่าง มันคือมีดอะฮะมีดเอาไปใช้ทำอาหารก็มีประโยชน์นะครับเอาไปฆ่าคนก็ได้ก็เป็นโทษต้องระวังนะครับ ขอบคุณที่ตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที